เขินให้กูแล้วเหรอเนี่ย
นี่แหละเขาเรียกว่าเนื้อคู่กัน
ฮะ
ไม่สวยไม่ว่าจะเป็นเนื้อคู่กันเหมาะสมกัน
ทำไมอ่ะพี่หนูไม่สวยเหรอ
โอ้อีบอะไรถ้ายังถามอีก เอาไม่เป็นไรหรอกจ้า
จ้า
ครั้งแรกที่เราได้พบกันพี่ก็ได้ช่วยชีวิตเจ้าไว้
จ้า
เหมือนบุพเพสันนิวาส
จ้า
แต่หลังจากนี้ไปอะเวรกรรมกูล้วนๆเวรกรรมของเราที่ต้องฝ่าฟันกันไป
เราทำไมอ่ะพี่
โอ้มากูดูแล้วมึงอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
จ๋าหนูเหรอสิบแล้วจ้ะสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบแล้วจ้ะเอ็ด
สิบแล้วจ้ะสิบเอ็ดมึงเอามึงเอาสัก ตัวเลขหนึ่ง
อ่ะ สิบเอ็ดจ้ะ
สิบเอ็ด
จ้ะ
โอ้กูไม่ติดคุกนะเนี่ยฮะ
ไม่หรอกแน่
โอ้พี่ไม่ติดหรอกติดก็ติดแค่คืนเดียว
พรุ่งนี้เช้าปล่อย
เปิดเช้ายิงเป้า
เดี๋ยว
อายุสิบเอ็ดเอ้ยมีเมียเด็กดี
เขิน
ดีเหรอ
ดีดีดีกูจะดูที่สิบห้ามึงจะเดินได้ไหมเนี่ย
มึงอย่าปากดีนะถ้ากูผอมขึ้นมานะ
นี่มึงไม่ต้องคุยคุยกับกูดิ
มึงอย่า
เฮ้ยใจเย็น
มึงไม่ต้องคุยกับคุยกับกูนี่
ใจเย็นดิ
มันว่าหนูอะพี่
หายมึงในอนาคตเป็นเบาหวานแน่
มึงอย่าปากดีดิ
โอ้
ก็กูผอมได้นะ มึงนะกูจะมากระทืบมึง
พูดกับเขาเพราะๆสิ
กูจะจีบมันดีไหมเนี่ย
คุยคุยเพื่อน
ตัวเอง
จ๋า
แหมพูดเพราะเร็วจังนะ
จ๋า
เต็งชื่ออะไรอ่ะ
หนูเหรอหนูว่าเป็นลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสจ้ะพี่
เออ เป็นลูกครึ่ง
จ้า
ชื่อ
มาเรียหล่อเยสจ้า
มาเรลอเย่
จ้า
โอ้ชื่อของกับพี่เลย
พี่ชื่ออะไรล่ะจ้า
พี่ชื่ออาริยองจ้องจะเย่
พร้อมกันเลยจ้า
ห้ามึงนี่เนาะ
เจอเจอนี่กูต้องย่อสู้กับมัน
สุดยอด
ไม่งั้นสูงกว่ามันอ่ะ
ได้
เราร้องเพลงคู่ดีกว่า
ได้จ้ะ
มาหน้านี่เอาร้องเพลงที่แบบพระเอกนะมึงไหวไหมเนี่ยมึงสำลักแล้วเนี่ย
เปล่าไอพี่ไม่สบาย
เอาไม่สบายอืม
อ้าว
อันนี้
ตายซะมั้ง
เรามาร้องเพลงคู่ดีกว่าร้องเพลงแบบที่พระเอกนางเอกเขาร้องเกี่ยวเลยได้นะ
จ้ะ จ้ะ
โอ้นวลละออน้องจะเนียมอายไปทำไมหัน
หลับตาเต้นก็ได้เว้ย
มาใกล้ๆดูสิจะอายไปไหนกัน โอ้นวลละออน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาใกล้ๆดูสิจะอายไปไหนกัน เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  แล้วทำไมไม่ร้องล่ะ
ร้องไม่เป็นจ้ะ
อ้าว
เอาอีบ้า แล้วมึงไม่บอกคือร้องไม่เป็นนี่คือไม่ได้เนื้อหรือไม่ได้อะไรเลย
ร้องไม่เป็นเลยสักเพลงหนึ่ง
ถ้าอายสีหน้าเขาเนี่ย
ฮะ
เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวกูบอกนะให้ก็เดี๋ยวเวลาพี่ร้องนี่นะโอ้นวลละออน้องจ๋าเนี่ยอายไปทำไมหันมาใกล้ดูสิจะอายไปไหนกันน้องก็ต่อเลยอุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเขารู้ทันน้องอายพระจันทร์ดูสิท่านกำลังมอง
แค่นี้ใช่ไหม
เออแค่เนี้ย
แค่นี้นะ
เออง่ายๆอ่านะอ่าโอ้นวลละออน้องจ๋าเนี่ยอายไปทำไมหันมาใกล้ๆดูสิจะอายไปไหนกัน
โอเค ได้ อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเขารู้ทันน้องอายประจันดูสิท่านกำลังมอง
สุดยอด ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเป็นใจอยากจะให้เราสมปอง
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเขารู้ทันน้องอายประจันดูสิท่านกำลังมอง
จันไม่มองจันไม่มอง
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเขารู้
โอ้ยไม่เอาชิบหาย
เฮ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้
เวน
โห
โอ้โหผมร่วงเลย
โอ้
มึงอะไรไส้
เฮ้ย โอ้โหไม่สวยแล้ว
โห ชุดใหม่มันเนี่ย
ร้องแม่งอยู่ท่อนเดียวอุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอากูก็ไม่เอามึง
เอ้าไอ้ควายมามึงบอกให้กูร้องอย่างเงี้ย แหม หน้ามึงอ่ะทำกูนะเมื่อกี้ตีกูอ่ะกูยังไม่หายโกรธมึงเลยนะ
เออ
ได้
โอ้ร้องแล้วร้องแล้วโอ้
แล้วไง
ไปทำเขาทำไมอ่ะ
ก็มึงบอกให้มาร้องท่อนเดียวอ่ะ
เออก็มึงบอกให้กูร้องแค่นี้ไอ้ควาย
เออ
เด็กด่าไอ้ควายอายไปเนี่ย
ไอ้โง่ไหมเนี่ยมึงอ่ะโง่ไหม
ไม่ได้เรื่องนี่